สวัสดีครับ TinzShop ครับ วันนี้เรามี Razer Hammerhead HyperSpeed มันเป็นหูฟังไร้สายที่ได้รับ license จาก PlayStation นะ แล้วก็เลยมีโลโก้ PlayStation ตรงนี้ ออกแบบมาสำหรับ พี เอส ห้า โดยเฉพาะเลย Official License Product เลยนะ Razer ยังโหดตัวเนี้ยเอ้ยรับประกัน สอง ปีศูนย์ไทย Synnex นะจ๊ะ ไม่พูดมากครับกรีด <laughs> ดูกันดีกว่ามามามาเป็นยังไงก็ไม่รู้โอ้เรียบๆเลยนะ ในกล่องมีอะไรมั่ง สายชาร์จ ยู เอส บี A to C มีหัวหุ้มปลอกมาด้วย อ่า สกรีน Razer ชัดเจน สายถักนะอย่างดีอย่างดี หูฟังมีจุ๊บจุกยางหลายขนาด อ่ะ คู่มือ Razer Hammerhead HyperSpeed มีตัว Receive เป็น สองจุดสี่ Wireless Dongle ให้ เอาไปเล่นเกมที่ พี เอส ห้า ได้ เสียบจุ๊บเข้าไปเลย ชาร์จแบบ ยู เอส บี Type C A to C เชื่อม Bluetooth ได้ อืม เปิดฝาเชื่อม Bluetooth ได้ สอง device ฮะ เชื่อมได้ สอง เครื่อง ตัว Receive เขา เฮ้ย ตัวเล็กนิดเดียวเองอะน่ารัก นี่ Razer งานดีเลยอย่างดี เฮ้ย มี Active Noise Cancel ด้วย ตัดเสียงได้ด้วย มีแอปอีก โหลดแอปใน Google Play iOS ได้ App Store ได้ Razer Audio มีสติกเกอร์ Razer Chroma RGB แสดงว่าหูฟังมันมีไฟ มันถึงแต่งสีได้ เฮ้ย ของดีของดี ได้ license ตรงๆ จาก Sony มาเลยมา เรามาดูดีกว่าห่ออย่างดีเลยอะแกะนะ อิบอิบ <laughs> แทบจะไม่กล้าแกะ เฮ้ย ต้องแกะทั้งอันเลยเหรอ ขอค่อยๆกระดึบได้ไหม ดูดีเลยเชียวนะ อืม โอ้ย มีไฟ RGB จ้า เฮ้ย เสียบสิ เสียบกับ พี ห้า แล้ว เอ้า เจอหูฟังเลย เอ๊ะ จริงหรือเปล่า เคสชาร์จใช้งานร่วมกันเนี่ย ได้ สามสิบ ชั่วโมงไปเลยทีเดียวเชียว เดี๋ยวแอดลองเสียบชาร์จไว้ด้วย อ่า ตอนชาร์จมีไฟ แล้วตอนนี้หูมันดังไหมอะตอนนี้สถานะเป็นสีม่วงๆ อันนี้ R อ่า มี แอล อาร์ บอกชัดเจน เฮ้ย โอ้โห เสียงมาแล้ว เปิดเสียงยังไงล่ะ เสียงบอกชื่อรุ่นชัดเจน Razer Hammerhead HyperSpeed สองจุดสี่ บอกชัดเจน เดี๋ยวแอดจะลองเอาจ่อดูว่ามันดังเปล่าไม่รู้นะ จิ้ม เอ้ย เป็นสีเขียว อ๋อ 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 โอ้ยังหล่อสลับสีด้วยว่ะ อ่ะ เดี๋ยวแอดลองเอาไมค์จ่อดู อ่ะ ลองดูกัน โอ้ย หูแทบแตก โอ้ นี่แอดลองจ่อไว้ ข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งต่อจ่อกล้องไว้ดู ไม่รู้ว่าดังหรือเปล่า พี่โลนพี่โลน แล้วก็ไฟ RGB ตอนนี้ default มันคือสลับสีไปเรื่อยๆ สลับสลับ นี่อีกตัวหนึ่งนะ อีกตัวหนึ่งต่ออยู่มุมนี้ คือมันก็ดังแหละนะ ดีจังเลย เฮ้ย หูมันเสียงดีมากเลยอะได้ยินเสียง เยอะแยะไปหมด อืมกิ่งไม้หล่นก็ได้ยิน <laughs> ในสเปคเขาเคลมว่าอ่าเล่นได้ถึง สามสิบ ชั่วโมงเมื่อใช้กล่องนะ E N C Microphone A N C Active Noise Cancel เฮ้ยมันของดี <laughs> ใครที่อยากได้ความเป็นส่วนตัวตัดเสียงรบกวนก็แนะนำเลย เพราะว่าได้ license โดยตรง เสียงไม่มีดีเลย์เนี่ยแอดเสียบกับ Type C หน้าเครื่องปกติเลยอย่างกับเสียบสายเนี่ย อันนี้คือเสียงจากหูฟังข้างซ้ายนะ ที่ที่ได้ยินในวิดีโอเนี่ย เพราะข้างขวาอยู่ในหูแอด หูแบบหูนิดเดียวเองนะ เฮ้ยรอบนี้ Razer ทำดีฮะ เออ อันนี้เหมาะเหมาะ นี่นี่นี่ receive เสียบอยู่ตรงนี้ ก็มันเชื่อมได้ สอง แบบใช้ สองจุดสี่ เสียบกับ พี ซี ก็ได้แบบนี้ เอา receive ไปเสียบก็ Active เลยทำงานได้เลย กับเชื่อมต่อ Bluetooth ผ่านโทรศัพท์แท็บเล็ต iPhone iPhone อะไรแบบนี้ทำได้ พอเล่นเกมที่ใช้หูฟังดีๆ แบบเนี้ย มันได้ feel แบบคนละโลกอ่ะแบบเออมันเป็นส่วนตัวแล้วตัดเสียงด้วย ดีดี <laughs> ใครไหวก็แอดแนะนำนะ ใช้ได้ เดี๋ยวแอดไปลองเล่นกับโทรศัพท์ดูอ่ะสวยงามอลามตาเนี่ยนะ เดี๋ยวแอดลองดึงออกก่อน เสียงมันจะได้ไปออกนู่น เลิกต่อหูฟัง เฮ้ย โคตรดีอ่ะ แค่นี้เองอ่ะ หูฟังงามแงะ ตัวนี้เป็นเคสชาร์จนะ ตอนนี้แอดเสียบสายชาร์จกล่องมันอยู่ เวลาเก็บเนี่ยก็แค่เอาหูขวาอยู่ขวาซ้ายอยู่ซ้ายเนี่ยมันจะมีเขียนบอก แอล อาร์ แล้วก็เสียบเข้าไปในร่อง มันก็จะเก็บเข้าไปเลยง่ายๆแบบนี้เอง ใช้กับเคสด้วยใช้ได้ สามสิบ ชั่วโมง คราวนี้เราจะลองเชื่อมต่อผ่าน Bluetooth ดูนะ เดี๋ยวแอดจะลองดูโดยการใช้ iPad วิธีเชื่อมต่อแค่เปิดฝาแค่นั้น แล้วเดี๋ยว Bluetooth มันจะสแกนหาเองเจอหรือเปล่าเนาะ อันนี้ไง Razer Hammerhead HyperSpeed บี ที Bluetooth ลองกดเชื่อมดู เฮ้ยเชื่อมแล้ว โอ้โหอย่างง่าย ไหน เดี๋ยวแอดลองเสียบดูนะ ดังไหม Spotify หูยเบสตึ๊บด้วย เจ๋งเลย เอาไปใช้กับโทรศัพท์ก็ได้ แท็บเล็ตก็ได้นะ เอ้ย ดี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  สวยด้วย <laughs> Razer Hammerhead HyperSpeed ใครสนใจซื้อได้เลยจาก TinzShop จ้ะ ของดีวู้